สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า แนวทางล่างว่าซั่นจ้าจากแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะจ้าพี่น้องกับผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของพี่หนวดใจดีอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องตอนนี้เนาะจ้าเนาะพี่หนวดใจดีเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นล่างศูนย์กับหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ามาศูนย์อันนี้น่าจะเป็นเพิ่นให้หลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาศูนย์หลักหน่วยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้หลักหน่วยล่างแปดกับเก้าว่าซั่นจากแนวทางของพี่หนวดใจดีแล้วจ้าพี่น้องเพิ่นบ่บอกว่าหน่วยล่างเนาะจ้าเนาะกะเพิ่นให้มาหน่วยล่างเฮากะไว้พิจารณาเป็นแนวทางใดจากแนวทางหน่วยล่างของพี่หนวดใจดีจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้มื้อนั้นลงให้เป็นแนวทางของขังเทิงเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของมิตรภาพมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสิบหน่วยทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องมาได้แท้ทั้งเทิงและทั้งล่างกะพิจารณาเป็นแนวทางคันมักแนวทางของเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับแปดมาตัวมาขังเทิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นก็บอกว่าแปดกับเก้ามาตัวว่าซั่นคือกันกับแนวทางของพี่หนวดใจดีเมื่อกี้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋ากันยายไพศรีเว้าผิดพลาดอีหยังยายไพศรีขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าตอนนี้โทรศัพท์กำลังล้วนกันภาพบ่ดีหรือว่าเฮ็ดอีหยังขึ้นผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะโทรศัพท์มันล้วนใจเย็นๆจ้าหาทุนอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างของแอดซักว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นล่างศูนย์กับสองว่าซั่นจ้าเพิ่นจับเพิ่นเลยจับให้เนาะจ้าเนาะเพิ่นจับให้เนาะจ้ามีศูนย์หก สองหก สองเจ็ดและสองห้าจากแนวทางของแอดซักว่าซั่นจ้ากะผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนใจรักว่าซั่นจ้าพี่น้อง ชุดบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะคนใจรักเพิ่นลงให้เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นลงให้เพิ่นบอกว่าเนี่ยพี่น้องใจขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะจ้าโทรศัพท์บ่รู้ว่าเป็นอีหยังเนาะขยายบ่ค่อยได้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเอาสามตัวก่อนเนาะจ้าสามตัวมีหนึ่ง สามศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ หนึ่งหกห้าและ ศูนย์หกเจ็ดว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็มาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าสามศูนย์ หกเจ็ด หกห้าและหนึ่งสามจากแนวทางคนใจรักว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กฤษดานี่คือแนวทางเด่นบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่นบนอาจารย์กฤษดาสองตัวมาหนึ่งตัวว่าซั่นงวดที่แล้วสองกับแปดมาโตว่าซั่นเนาะจ้าแนวทางของอาจารย์กฤษดาเพิ่นจะมีหลายสูตรเนี่ยเนาะจ้าคันผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นยายไพศรีก็อยากให้แคปไว้ทุกๆสูตรที่ยายไพศรีลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็สิบ่ได้สับสนเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า หนึ่งกับสามว่าซั่นจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์กฤษดาเด่นข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ ของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเบิ่งข้างเทิงแล้วมาเบิ่งข้างล่างว่าซั่นจ้า เด่นล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เด่นล่างของเพิ่นเพิ่นให้มางวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งได้หนึ่งตัวว่าซั่นมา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 ทั้งสองตัวเลยเนาะจ้ามาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดแปดเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามาได้ทั้งสองตัวเนาะจ้าจากแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์คือเด่นล่างของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์กัปตันว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องหน่วยล่างเพิ่นก็ให้มา สูตรสูตรหนึ่งเพิ่นให้มาแปดกับเก้าอีกสูตรหนึ่งเพิ่นให้มาสองว่าซั่นจ้ะแล้วก็เลขบ่ได้ชนกันเพิ่นก็เลยบอกว่าว่างหลักหน่วยล่างอยู่ที่แปดเก้าสองว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์กัปตันอันนี้คือหลักหน่วยล่างบ่ชนก็เลยมีอยู่สามโตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแปดเก้าสองว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนักรบอิสระเพิ่นบอกว่าแนวทางล่างเด้อว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าแนวทางล่างมีแปดแปดห้าห้าเด่นสุดก็คือแปดห้าว่าซั่นจากล่างอย่างเดียวของแนวทางนักรบอิสระยายไพศรีเพิ่งจะเห็นเพิ่นลงเลขล่างมาให้เฮาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของนักรบอิสระคันผู้ใดติดตามหรือว่ามักผลงานแนวทางของนักรบอิสระแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะแปดแปดห้าห้าและแปดห้าว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้บนระยะสั้นว่าซั่น มาหนึ่งตัวเพิ่นให้มาตัวหนึ่งแลนตัวเดียวคักๆเลยเนาะจ้ะมาได้นะ มาได้ทั้งทุกหลักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นน่าจะเน้นหลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้แปดเนาะจ้ะบนระยะสั้นให้แปดมาออกหกหนึ่งแปดมาแปดหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้ะพี่น้องให้หกมาว่าซั่นจ้ะพี่น้องกะผู้ใดมีดีลองจับใส่หกเบิ่งได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางยายไพศรีบ่อยากจับจ้ะยานโทรศัพท์มันเป็นแนวอื่นเนาะจ้ะคันขยายบ่ได้ยายไพศรีกะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโทรศัพท์มันล้วนบ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าวัดดวงว่าซั่นจ้าแต่บ่รู้ว่าเป็นของไผก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะบ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะวัดดวงว่าซั่นหนึ่งเจ็ดตัวเดียวแขนๆว่าซั่นสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดและห้าหนึ่งเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่ามาได้มาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบอกว่ามีบนล่างสองตัวเนาะจ้าเพิ่นก็จะมาให้บนล่างเนาะจ้าอันใดขยายได้ก็สิพยายามขยายให้เนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วมาตาข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งแปดอันชุดนี้ยายไพศรีลงให้ทุกงวดเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดก่อนเข่าข้างล่างงวดนี้คือเข่าข้างเทิงเนาะจ้ะข้างล่างหลุดว่าซั่นมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าบนล่างเอาเอาแถวบนเอาสองตัวเทิงเพิ่นก่อนเนาะจ้ะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกและหนึ่งเก้าแล้วสองตัวล่างเพิ่นก็สองเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าและสองเก้าจากแนวทางสองตัวบนล่างเนาะจ้ะแถวข้างแถวแถวบนก็คือสองตัวบนแถวล่างก็คือสองตัวล่างว่าซานเว้าไทยพร้อมพี่น้องจ๋าว่าธรรมดามื้อนี้ยายแบสีเว้าไทยว่าซั่นแถวบนก็คือข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางช่างนดมักคำนวณว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าช่างนดชอบคำนวณเพิ่นบอกว่าเด่นข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นข้างเทิงเพิ่นให้มาหนึ่งกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นว่าแม่นเด่นข้างเทิงเนาะเลขเด่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นมาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะมาหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดผู้ใดมักผลงานของอาจารย์ช่างนดชอบคำนวณอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้ะกันผิดพลาดกันลืมจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่งก็บ่ทันได้กี่มือเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่งจะเริ่มต้นเข้าห้องเรียนเนาะจ้ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสกับแนวทางของอาจารย์ละเด่นแอดละเด่นจับมัดกันเนาะจ้ะพี่น้องสองตัวล่างออกมาได้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มาขยายได้ซ้ำนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าได้มากก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองและแปดสามว่าซั่นได้ซ้ำนี่ล่ะสองตัวล่างของแอดละเด่นกับแอดพฤหัสจับใส่กันว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็ทดลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันนี้เป็นแนวทางของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้ะเมื่อวานเพิ่นเครียดมีคนเอาแนวทางของเพิ่นไปหาเงินเนาะจ้ะเพิ่นเครียดกะถือความเพิ่นแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นให้ฟรีแต่ว่าคนอื่นเอาไปหาเงินเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยลงให้ใหม่ว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เน้นคือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็เลยให้กลับหัวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกว่ากลับหัวนำเด้อว่าซั่น สามหนึ่งหกว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าก็เป็นของขวัญปีใหม่ไทยบ้านเฮาเนาะว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเพิ่นเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือสามหนึ่งหกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากเพิ่นจากเพิ่นเน้นสามหนึ่งเก้าแล้วเพิ่นก็มาเน้นกลับหัวเป็นสามหนึ่งหกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นเครียดว่าคนเอาของเพิ่นไปหากินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ ให้กำลังใจเพิ่นเนาะจ้ะสู้ๆเนาะจ้ะเนาะก็ให้แนวทางเฮามาคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นข้างเทิงว่าซั่นอันนี้คือข้างเทิงอย่างเดียวของสร้างโนดเนาะจ้ะงวดที่แล้วสี่กับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเข้าหกเนาะจ้ะแต่ว่าเข้าหลักร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งกับสามมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าจากแนวทางช้างโนดชอบคำนวณว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางสามตัวบนของแนวทางของแอดสิบเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแนวทางสามตัวบนว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาสามตัวเทิงว่าซั่นก็ขยายบ่ค่อยได้เนาะจ้ะพี่น้องจักเป็นอีหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะงวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งแปดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหกบ่มาเนาะจ้ะหลักร้อยเพิ่นหลุดเนาะพี่ยายไปสิก็ลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะชุดนี้เนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหลักร้อยคือเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะหลักสิบกับหนึ่งกับสามหลักหน่วยก็ห้ากับหกลองจับเบิ่งจ้ะพี่น้อง หนึ่งห้า สามห้า สามห้า กะสามหกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะหนึ่งห้าหนึ่งหกสามห้ากับสามหกเนาะจ้ะกะพิจารณาเป็นแนวทางในเนาะจ้ะจากแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายใบสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ะคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดหรือว่าเฮ็ดอีหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า